อ่ะต่อไปนะคะ โอ ยี่สิบสาม นโยบายและหรือแผนการบริหารทรัพยากรบุคคล ตัวนี้ <laughs> สำนักงานปลัดของของ โอ ไอ ที กรมเราก็ยัง เอ๊ะวันนี้มีผู้แทนสำนักอำนวยการไหมคะ อันนี้จากส่วนไหนของสำนักอำนวยการคะ น้องเปียใช่ไหมและอีกท่านนะคะ ไม่ทราบว่าตัวนโยบนโยบาย ของการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยจำได้ว่ามันมีประชุมไปแล้วรอบนึงอ่ะไม่รู้ตอนนี้ final เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวนี้คือพอมันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ ซึ่งจะต้องเป็นตัวนโยบายระดับ กรมก่อนแล้วก็ถอดมาเป็นหน่วยงานแต่ว่าหน่วยงานก็สามารถที่จะ กำหนดเป็นนโยบาย แล้วก็แผนการบริหารพัฒนาทรัพยากรของหน่วยงานได้ซึ่งตัวนี้จะต้องเป็นการแสดงนโยบายของผู้บริหารสูงสุด ก็คือ หัวหน้าหน่วยงานของเราอะค่ะ หรือแผนการบริหารและทรัพยากรบุคคลที่กำหนดในนามของหน่วยงานท่านนะคะ แล้วก็เป็นแผนที่เราบังคับใช้ปีหกหกซึ่งถ้าเป็นภาพภาพของหน่วยงานเราก็นึกถึงนึกถึงว่าสปก็ต้องมีนโยบายระดับกรมก่อนแล้วก็ถอด นึกออกคะแล้วก็ไล่ระดับเป็นหน่วยงานของท่านคือมันต้องสอดคล้องแล้วก็ไม่ขัดกับนโยบายของสำนักงานปลัด ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนโยบายของ มาเป็นบริบทของหน่วยงานท่านได้นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นประกาศนโยบายของ สำนักงาน ก็จะลงนามด้วยหน่วยงานของท่านแต่ท่านต้องล้อในเรื่องของการบริหารบุคคลเนี่ยต้องล้อมาจากของสำนักงานปลัดนะคะอันนี้ฝากสำนักงาน เอ่อ อันนี้ทางของสอส่งข้อมูลมาให้เราหรือยัง ยังใช่ไหมฝากด้วยนะคะเพราะในส่วนของกรมเราก็ตอบภายในเดือนเมษา อ่ะโอเค ในในส่วนนี้นะคะ อ่าเราก็จะบอกไว้ว่าหน่วยงานสามารถนำนโยบายหรือแผนการบริหารหรือพัฒนาทรัพยากรบุคคลน่ะของสปขึ้นเปิดเผยด้วยเว็บไซต์หน่วยงานได้อันนี้คือง่ายๆเลย แต่ท่านถ้าเป็นเจตจำนงหรือว่านโยบายของหน่วยผู้บริหารของหน่วยงานท่านได้ ท่านก็สามารถถอดของเนี่ยมาเป็นบริบทของหน่วยงานท่านได้เลยนะคะแล้วในส่วนของภูมิภาค บอกว่าควรมีแผนการบริหารแล้วก็แผนพัฒนาทรัพยากรของบุคคลของหน่วยงานโดยกำหนดเป็นนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายหรือแผนการบริหารพัฒนาทรัพยากรบุคคลของสปเห็นไหมคะ คือมันเหมือนต้องไปต่อยอดเพื่อเป็นบริบทของหน่วยงานของท่าน อันนี้เป็นมติที่ประชุมของคณะกรรมการจัดทำเกณฑ์นะคะ ตอนแรกทางฝ่ายเลขาก็บอกเออเอาของสปไปเลย <laughs> แต่ว่าคือก็จะมีท่านผู้บริหารและคณะกรรมการท่านก็มองว่า เอ๊ะในบริบทพื้นที่อย่างเงี้ยนโยบาย เราเอาตัวหลักของสปเราเป็นหลัก แต่ว่าในบริบทพื้นที่เราอาจจะมีการเพิ่มเติม ให้มันมีความที่เป็นมีความเป็นธรรมหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ข้อนี้ค่ะอ่ะอันนี้ดูตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างของ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ
ตัวร้อยละตรงเนี้ยมัน
ซึ่งเขาก็จะมี
มันไม่ต้องเท่ากันก็ได้ช่วงห่างแต่ว่าตัวคะแนนที่ว่าพี่กระแตต้องทำในละเอียดยิบตัวนั้นอ่ะมันต้องเท่ากัน
ทบทวนบริบทของเขาด้วยแล้วก็มีประกาศ
จะปริ้นให้ดูนะ
หน่วยไหนเอ่ย อ่ะ เห็นไหมก็จะมี อ่ะ สไลด์ถัดไปประกาศก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่าง สไลด์ถัดไปอ่ะ มันจะมี อ่า อันเนี้ย ท่านมันก็จะเป็นนโยบาย อันเนี้ยเรารออันเนี้ยค่ะ จากสำสำนักอำนวยการอยู่ นึกออกไหม พี่รออยู่นะ แล้วทุกหน่วยก็จะรอเรานะ กดดันทางอ้อม เนี่ยค่ะ ท่านก็จะเป็นนโยบายของท่านเลย แล้วก็ลงนามด้วยผู้บริหารหน่วยงานของท่าน ซึ่งเหมือนของเราอย่างเงี้ย เราจะดูแล คนของเรายังไงในหน่วยงาน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเหมือนผลักผลักในเรื่องของทั้งการพัฒนาเรื่องการวางแผน รวมถึงในเรื่องของ เพราะในนี้ตัวอย่างเขาบอกว่าในเรื่องด้านการสรรหาด้วย การพัฒนา การพัฒนาหมายถึง เอ่อ ก็คือการที่ เราจะวาง career path อ่ะสมมติเอาง่ายๆ ในเรื่องของการอบรมเงี้ย บุคลากรของเรา มีหลายระดับเนาะ ก็คือควรวางแผนให้เขาในการพัฒนาตนเอง มันก็เป็นประโยชน์กับคนในองค์กรของเรา ถ้าผู้บริหารกำหนดนโยบายให้ชัดเจนนะคะ มันก็จะเป็นทิศทางอะอย่างน้อยก็สร้างขวัญกำลังใจอะว่านโยบายเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะขับเคลื่อนเป็นแบบ ให้มันได้ตามนโยบายของผู้บริหาร นะคะ เนี่ยมันคือครอบคลุมทั้งหมดเลย สุดท้ายผลสิ่งที่ได้มาก็คือคนในองค์กรของเรานั่นแหละ ในภาพเราเริ่มจาก ภาพหน่วยงานเล็กๆ แล้วก็ แล้วเราก็มีตัวใหญ่คือภาพของสปที่วางนโยบายหลักไว้ว่าเราจะเคลื่อนอย่างนี้ แล้วอยู่ข้างล่างเราก็ไปพัฒนาของหน่วยงานของเรา คนของเราให้มีความเข้มแข็ง อันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์เลยเพื่อ ขวัญกำลังใจด้วยนะคะ ตัวนี้